สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่สวนสัตว์เขาประทับช้างราชบุรีนะครับ เข้าไปดูข้างในมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับ สวัสดีครับ ตั้งแต่มีหมูเด้งนี่สวนสัตว์คนจะมาเที่ยวเยอะนะ
ใช่
หมูเด้ง fever เปิด9 โมงปิด4 โมงเย็นนะครับ
ได้ครับ ได้ครับ
ลงชื่อลงชื่อ
ลงชื่อก่อนครับ
สีน้องบีม
โอ้นี่ FC บีมด้วยครับ มีเจอ FC บีมด้วยที่นี่มีหมูเด้งใช่ป่ะครับ ที่เนี้ยใช่ป่ะใช้หมูเด้งมาอยู่เนี่ย ไม่ใช่เหรอแล้วหมูเด้งอยู่ที่ไหนครับเจ้าที่บอกผมหน่อย เจ้าที่ไม่คุยเลยแล้วเจ้าที่ยิ้มอย่างเดียวเอาเลยคนละกำให้เด็กๆกินไป แล้วก็ เอาเงินหยอดตู้ครับ ตัวรีมือ พี่นี่เขามองอยู่
คล้ายและคูนเลยเนาะอุ้ยน่ารักอ่ะ ดูหางดิ
อุ้ยโอ้เขามาหาด้วยเขากินอะไรอ่ะ
กินหญ้าป่ะลูก
บีอยากใกล้บีอยากใกล้ เขาชอบเขาไม่กินเขาไม่กิน ตัวนี้ดุนะใครมานี่อย่าเอามือไปใกล้นะควร prairie dog
น่ารัก
Prairie dog prairie dog prairie dog กินเลยครับ ตัวนี้น่าจะใจดีนะ ขอมือหน่อย จับมือหน่อย
น่ารักอะ prairie dog อะ เออ
อุ้ยเขาแคะฟัน
กิน
เอาเหรอ นึกว่าแคะฟัน
กิน
อุ้ยกินน่ารักจังเลย
น่ารักอะ
เต่ายักษ์
อุ้ยข้างบนอะไรลิงอะ
ลิงเต่ายักษ์กวางเนี่ยนะจะกินนะวะอ่ะป้อนกวางเลย ไม่ต้องไปใกล้ปากเขามากเขางับมือ
เขาเดินมาเลยจะให้เขาอันนึง
เว้ย
ให้เขา นาวากลัวสัตว์ไหม
ยัม
ไม่กลัวฮะบีมาชอบกลัว
กวนตุ๊กแก กวนตุ๊กแก
พอแล้วพอแล้วแบ่งให้ตัวอื่นกินมั่งต้องให้หลายๆตัวไปครับเดินกันต่อ ตัวนี้กวางผาโอ้เขาคลอดลูก คลอดลูกด้วยกวางผา
นี่ไง
เที่ยวนี้มากวางผาออกลูกนะ
ใช่ตอนนั้นมีตอนนั้นมายังไม่มีเนาะ
อันนี้เลี้ยงผาครับ ดูมันนอนหน้าผาเนอะ
เดี๋ยวมาดูเลี้ยงผาแล้ว
ตัวนี้อยู่มานานแล้วนะเนี่ย
ใช่
ไปครับเดินกันต่อ เดี๋ยวเราจะเดินไปจนถึงอูฐเลยนะครับวิกวางตัวนี้ใหญ่มากเลยดูดิ
แสดงว่ามัน
นาวาให้เขาหนึ่งต้นเนี่ยช่องเนี่ย
ก็บาป
ให้กินนะ พอต้นเดียวพออุ้ยกวางเขาสวยมากเลยอะ
อุ้ยต้องมา
นี่ตัวนี้ดีมาให้ตัวนี้มั่ง
เขายาวเฟ้ย
รับด้วย
อ๋อขอ
เห็นป่ะเขาเริ่มห่วง
บีไหมเขา ขอ
ฮะ
เต่าญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นน้องบีมกับญี่ปุ่น
ถ้าไม่สังเกตไม่เห็นนะตัวเขาติดจอกแหน
นึกว่าหินไง
นี่
เก้งนอน
โผล่หัวมานะ
เก้งนอนอยู่นู่น
นึกว่าหิน
ปะ เดินต่อ
เนี่ย
เต่าเหลืองนี่น่าจะเป็นเต่าป่า
กวางไม่ได้กินเลยตรงนั้น
นี่นกกระจอกเทศมาใหม่ครับนี่ต้องระวังนะ แม่เคยโดนจิกมือมาแล้ว
ตอนนั้นไงที่เราไปเลี้ยงไง
ใช่
กระจอกเทศอ่ะ
กินไหมกินหญ้าไหมลองสิ นี่ให้แม่สีนกกระจอกเทศ
นี่ปะ
ตอนนั้นที่เราไปเลี้ยงที่ลมคาเฟ่
ใช่
เขาไม่กินเขาไม่ชอบเขาไม่ชอบเนี่ยแพะกินแน่หญ้าแพะเนี่ยกินเยอะ ให้ต้นเดียวพอนะวาเดี๋ยวหญ้าเราไม่พอ
คนละต้นเดี๋ยวเราต้องไม่ให้อูด
เราต้องไม่ให้อูดดิ
ตรงที่มี
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาทะเลาะกัน อุ้ยเขาชนกันแรงจังเลยอ่ะ
โห นั่นแหละดิ
ได้แย่งกันกินเนาะ
แย่งกัน
ระวังกัดมือนะคนโดนกัดบ่อยพวกลิงอะไรพวกนี้ เอาดู
กระทิงกระทิงกระทิง
พอนะวะพอ
ป่ะ
เดี๋ยวให้ตัวอื่นมั่ง
กระทิง พี่นวาคิดว่ากระทิง
โซนสัตว์ดุชอบกัดมือคนอีกัวน่านี่ก็กัด อีกัวน่านี่กัดต้องระวัง ตอนนั้นที่เพชรบุรีจำว่าปั๊มปตทอะ เนี่ย
ชนกงดังปุ้ง
ชนกงอะ นี่ดุเหมือนกันนะอีกัวน่าเนี่ย สีส้มกับสีเขียว ทำอะไรคุยกันคุยกันคุย <laughs> นี่อันนี้ไม่ต้องให้อันนี้ไม่ต้องให้ไม่ต้องให้เขาไม่ต้องให้เขา
ดูทำมายื่นมือ
ไม่ต้องให้เขา ต้องระวังนะครับ ถ้ามีป้ายอย่างนี้ต้องระวังเลย
เขาดุ
เขาดุ เนี่ยระวังสัตว์กัดเลือดออกเลยแหละ เขานอนพักอยู่นอนพักอยู่ เพื่อนเพื่อนหวัดดีเพื่อน หวัดดี
แล้วมันไม่ร้อนออกมา
นี่เลย
มีน้ำตกด้วยครับตรงนี้
เขาก็ ปั๊มน้ำขึ้นมาใหม่
หมาป่าประเทศไทยยังมีนะหมาป่าเนี่ยเอาเขาเดินมาแล้วระวังนะบีม หมูเขากัดไงเขาไม่ได้เหมือนหมาบ้านนะ
เขากั้นเชือกไว้นี่ไง
ไม่ให้คนเข้า บอกไม่รู้จักหรอกเสียงจุกจุก มาแล้วมาแล้ว สวัสดี เพื่อน วนไปวนมาอยู่นะ <laughs> มาล่าปาตาโกเนีย เหมือนกระต่ายเลยกระต่ายยักษ์ เหมือนกระต่ายยักษ์เลยครับทุกคน
ได้ตัวเบอเริ่มเลย
ตัวใหญ่
ขายาวดูเขานอนดิอ๋อนั่น
อ้าวนี่ถึงอูฐแล้วเหรอ อุ้ยเร็วมากเลยอูฐอยู่นิ่งอูฐอยู่นิ่ง
โดนจระเข้กัดเห
ชะนี นี่ไงจระเข้
ลิงไม่กลัวโดนจระเข้กัดเหรอ
ยังไม่กลัวนี่ไงทุกคน เราเจอจระเข้แล้ว
ดูที่ตัวดำเลยนะ
ที่ชะนีเขาเพิ่งเคลียร์ไป
เนี่ยนอนอยู่ตรงนู้นอีกตัวหนึ่ง
ตอนแรกมันนก
เห็นว่านะวะ
เห็น
นี่เกาะชะนีครับเกาะชะนี
มีแบบที่ห้อยโหนให้เขาด้วยมีบ้านด้วย ดูเขาเล่นเนี่ยเลยตัวนั้นนะ
เขามีความสุข
ออกกำลังกายออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย มันเหมือน
สีนี่เหมือนต้นไม้เลย
น้องบีมลิงแอก
ชะนีนี่เขาคือชะนี
จระเข้เขาบอกว่าแกว่งตัวลงมาสิ
กัดเลยนะ
ชะนีมันกลัวน้ำครับ
ไปให้อาหารอูฐกัน โอ้อายุเยอะมากเลยอะตัวเนี้ย นี่เขาได้ทายายาวอะ
โอ้หัวเขามาถึงนี่อ่ะ
นี่ไง เอ้ามือแม่หายไปแล้ว
น้ำลายดูดิ
<laughs> กินเยอะเลย
เอาไปหมดแล้ว
อ้าวโอ้กินเยอะแท้ เดี๋ยวไปป้อนตัวอื่นด้วย
ตัวนู้นเขาไม่กิน โว้ว
เฮ้ยใครเปิดไซเรน ใครเปิดไซเรนครับ อ๋อเสียงชะนี เอา ร้องใหญ่เลย เสียงดังมากเลยอะ
ให้ทั้งหมดเลยนะเพราะตัวนั้นเขานอน
จริงเหรอ
ให้นวาวให้
แล้วตัวอื่นนะไม่เพื่อตัวอื่นกินบ้างเหรอ
ไม่มีอะไรแล้วมีแต่กรงไก่ที่เดินผ่านไปอ่ะ
ที่เหลือก็จะเป็นโซน เสือพวกอะไร
กินหมดเลยกินหมดเลยอูฐ
แก่มากเลยตัวเนี้ย
ใช่อยู่มานานแล้ว
ดูดิ ขนตาเลยดิ
10 ปี อูฐตัวนี้นอนไม่มากินอาหารอิ่ม นี่ก็เป็น กรงนกเป็ด เฮ้ยนกแต่แวดนี่เนี่ย ใช่
ใช่เหรอ
ใช่แต่แวดเนี่ย
แล้วไม่ร้อง
ท่าเดินเนี่ยนี่เราเดินวนออกแล้วครับเราจะไปโซนสัตว์กินเนื้อกันต่อ ไหนนี่อุ้ย บีมเนี่ยหุ่นผ่านแล้วเนี่ย ได้แล้วเสือน่าจะชอบ เนื้อเยอะๆเนี่ย โซนสัตว์กินเนื้อ
You want me to go?
โอ้
นี่เดี๋ยวกลับมากินไอติมหรอก
วินกเงือกตัวเบริ่มเลย วิลิงตัวนี้น่ารักอะ ลิงหัวสำลีเขาเขียนไว้ ลิงหัวเขาขาวเชียว
There will be some.
น้องน้องกินอะไรโอ้ยตัวเล็กงี้ก็ต้องระวังนะ
ทำเสียง
ระวังนกจิกเขาเขียนป้ายอุ้ยตัวใหญ่มากเลยอะ
เมื่อกี้เขาบินมาคือ
โอ้
เหลืองที่ไหน
โอ้นกเขาคู่ดูดิเขาทำปาก ปับปับปับ
ดูลิงวิ่งกันดิ โอ้โหโอ้โห
นกเขาต่อสู้กันครับ นกกาบบัว นกกระเรียน
ไม่ทันเนี่ยบินสวยด้วย
ถ่ายไม่ทันเลยจะดูนกบินอะไรครับโอ้โหปากยาวมาก
เกียบินมา
บินทีนี่ลมกระพือเลย
อ๋อเหรอจิกปากกันทำไม
ทะเลาะกันนะดิ
ถ่ายรูปกับน้องไง
มาแล้ว โอ้ ไปเดินไปตรงอื่นต่อ
งูเหลือมเริ่มเลย
อุ้ย
เมื่อเช้าเขาเพิ่งเอาออกมา
เขาเอางูออกมาด้วยคุณแต่ตอนนี้อยู่ในกรงนะงูเหลือม อุ้ย แมว
นี่ไงยี่ห้อลีโอ
เสือดาว
เสือดาว
ลีโอ
เหมือนเลย
โลโก้โลโก้
โอ้ เสือดาวหน้าตาน่ากลัวมากเลย
มันถ่ายแบบที่นี่อ่ะ เหี่ยวก็ว่างั้นแหละลีโอเสือดาวลีโอ
เสือ กินข้าวยัง กินบีมไหม บีมนี่เนื้อแน่นๆเลย บอกเอามาในกรงสิเดี๋ยวกัดให้ดู
มีของ
มีขอจำได้เปล่าที่ไปสวนสัตว์เขาเขียวแล้วเขาแสดงโชว์ปีนเชือกมากันน่ะนี่แหละตัวนี้แหละ วิตัวใหญ่มากเลยอะ
ดูท่านอน ไม่กลัวตกไง
เนี่ยข้างล่าง นอนคุดคูอยู่ อุ้ย
นี่ที่เขา
อ้วนจังเลย
นี่ที่เขาเอามาก็รักษาทั้งนั้นเลยครับ
อ้วนจังอะของอะ เสือลายเมฆ
เสือลายเมฆ
เฮ้ยเสือนะเรียกฉันเหรอ
เป็นหมาเลยอ่ะ
หันมาเร็ว เร็วขอดูหน้าหน่อย
นี่ไง
อุ้ย
ก็เสือลายเมฆเหมือนกัน
หน้าหวานจังเลย
เอาเหรอ อันนี้เสือไฟ
เสือไฟเหรอไหน มีไฟลุกป่ะ
ไม่มียังไม่ได้จุด
นะ อ๋อเสือไฟครับ
เสือไฟเสือไฟ สะอึกสะอึก
บีมระวังบีม เดินมาแล้วเดินมาแล้ว
เนี่ย
นอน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 เอาแล้วคำรามแล้วเห็นเด็กอะ นอนนอน ฟับฟับแล้ว
ใครจะกล้านั่งอ่ะ
นั่งได้ไหม
นั่งถ่ายรูปไง นั่งถ่ายรูป
ไม่เห็นเหรอ
แล้วก็พอเสือเดินมาก็ถ่ายรูปไงได้ติดเสือ
เพราะว่าเดี๋ยวเสือเขาจะต้องมาเห็นคนแล้วเขานึกว่าอาหารมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว วิตัวใหญ่อะ นี่ถ้าเจอในป่าตัวใครตัวมันครับพี่น้อง
เจอในป่าวิ่งดีครับ
เสือเดินไปแล้วรอเสือเดินกลับมาก่อนทุกคน
ต้องเอาเด็กไปล่อ เด็กตัวอ้วนเนี่ย
ตอนนี้นั่งชิงช้าเล่นก่อนรอเสือเดินกลับมา
หมูเด้ง
หมูเด้งอะไรล่ะ บีเราเดินมาหาเขาตรงนี้ดีกว่าเขาไม่มา นี่เดินมาดูตรงนี้ เขามองคนอยู่
ตอนแรกกรงมันไกลกว่านี้ครับ แต่ว่าเขาก็เลยสร้างไกลขึ้น
โอ้ อุ้ยตัวใหญ่มาก
สองตัวเขาบอกนู่นไงนอนอยู่นู่นเห็นแล้ว
หายแล้วหายแล้ว
หลับอยู่นู่น
นะ
โอ้ตัวใหญ่มาก บอกว่ามาฮือฮือเดี๋ยวถ้าหลุดไปได้นะ
ตัวใหญ่เนาะ
ใหญ่
กระโจนใส่คนทีหนึ่งอะตาย
100 โลได้นะ
ดูขาดิใหญ่ทมใหญ่กว่ามือเราอีกอะ
อีกตัวหนึ่งนอนหลับ
ไอ้ที่สวนสัตว์ที่ว่ามียีราฟและนั่นก็ถ้าเสือ
อยู่นั่น ปลาดูหมีกันอยู่ข้างๆบ่อหมี หมีควายพบกับ การแสดงโชว์ของหมีควายนะบัดนี้
กินขึ้นดูนะ
เงียวดูตัวนั้นดิ
ชื่อกันเอง
นอน
ชื่อภูกระดึง
ดูนอน นี่ครั้งแรกใครเคยดูบ้างคลิปบีมมาที่นี่ คลิป
สามตัววันชา
เก่าๆนานมาก
ใครชื่อวันชาครับ
อันเองไง
วิตัวนี้อ้วนมากเลยอ่ะ
ดูหน้าตาเขา
เอง
ดูเขามีความสุขนะ เขาอ้วนกว่าแต่ก่อนเยอะมากเลยเนาะ
เยอะมากครับ
แต่ก่อนตัวเล็กกว่านี้นี่
อ๋อนั่นตัวนั้นตัวเมียแน่เลยตัวที่นอนอ่ะ
เนี่ยป๋าจำได้แต่ก่อนป๋ามาหลายปีแล้วตัวเล็กกว่านี้ อ้วนกว่าเดิมเยอะมากเลยอะ
ที่นี่เขาหุ่นดี
<laughs> ที่นี่เลี้ยงดี โอ้โหมาแล้ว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 
กันเองน่าจะตัวนู้น
เขามาแล้วเขามาแล้วเขามาแล้ว
เย่
นั่นไงเห็นป่ะ สวัสดีมนุษย์สวัสด
นี่ตัวเมียีแน่เลยขนสั้นอ่ะ
อ๋อเขามาโชว์ให้ทิปเขาดิ
เลย
ให้ทิปเขาดิ
เขาไม่มีอาหารให้
ให้ทิปเขา
อุ้ย
ลงน้ำอยู่นู้นลงน้ำ
ระวังนะมีไฟ
ลวดมีไฟให้
อีกแล้ว
เขากันขึ้นมา
ตัวนั้นไปอาบน้ำอยู่ ไอ้ตัวนี้มันถังทองยังเลยอะ
ทางทองตอนโตให้ทางทอง
อ้วน
อ้วนมากเลยอ่ะ
น่ากอดเนอะ โอ้โห
ดูดิ
ทุกตัว
เลี้ยงดีท
ตัวเมียหมดเลยี่
นี่เลี้ยงดีมาก
ทำไมขนเขาตัวนี้เขาสั้นอ่ะเขาตัดเหรอ
ลงไปทำอะไรกันครับทุกคน
นอนเอ้า
เอ้า หงายท้องเฉยเลย
จำลองสถานการณ์โดนไฟช็อต
อะไรนะ
เขาเล่นกันอ๋อเขานึกว่าตัวเองเป็นหมีแพนด้า
อ๋อดูเขาทำกายกรรมอันนั้นนะเขาเอาขึ้นมาขาบนขา
ตอนแรกก็มีพวกยาง
เขานึกว่าตัวเองเป็นหมีแพนด้าไงหมีแพนด้า
ดูดิเขาโชว์เขาเล่นดูดิเขาเอาขึ้นมาวางบนขา
อ๋อโชว์ให้คนดูอ๋อ เขา entertain คนดูเก่ง นั่นแน่แน่มองกล้องด้วยเป็นไง แน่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  แน่แน่แน่
น่ารักกับตัวเนี้ยขนสั้นอ่ะ
คนสั้นน่ารักทุกตัว
ดูดิ
เดี๋ยวเขาก็หันมามองคนใหม่ แน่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  บากองบากอง
ทำอะไรอ่ะ
ตัวนี้ชอบถ่ายคลิปไปครับเดินกันต่อ
หมดแล้วนะ
เฮ้ย จำได้แต่ก่อนตรงนี้มีกระต่ายเอาออกไปแล้ว มีกรงกระต่ายนานแล้วที่บีมมา
อุ้ย อาหารลิง
วิลิงตัวเล็ก ตัวกระจิ๋วหลิวเอง วิตัวนี้สวยอะขนยาว
อันนี้ให้อาหารลิงได้ บีมมาให้อาหารลิงเร็ว
อ๋อเขากินแมลง
ใช่
กินแมลงให้ตัวนี้ก่อนตัวนี้ เร็วหนู เอามือหยิบพอเขาหยิบนาวาปล่อย
กินมาตรงนี้
เขากินแล้วกินแล้ว โอ้ย
เขาถ้าเกิดเขา
ลองให้กรงนี้นาวาลองให้กรงนี้
บีมเอามาให้แม่สิ
นี่เขากินให้กิน
โอ้ทะเลาะกันทำไม
อุ้ยเขากินน่ารักจังเลย อันนี้อย่าอยู่ใกล้อันนี้อย่าอยู่ใกล้ ยื่นไกลๆบียื่นไกลอย่าให้มือเขาออกมาแค่สุดอ่ะ นั่นแหละ ลิงนี้อันตรายเราต้องระวัง
กินนะ
งั้นให้ตัวนี้เยอะๆเขากินเก่งแล้วตัวเขาใหญ่ ข้างล่างไงข้างล่าง
นาวา
ข้างล่างนาวาข้าง
ให้เขายื่นมือออกมา
นาวาไม่ต้องเอามือไปใกล้พอแค่นั้นพอเอ้าโอ้ยทำไม เขาทะเลาะกันเขาทะเลาะกัน เขาแย่งอาหารกัน
เล่นกัน
ทะเลาะกันทะเลาะ
เร็วๆเขาเล่นกัน
นะ เล่นกันทีเสียงดังมาก นั่นน่ะให้เพื่อนกินสิ ตัวนี้จะกินตัวเดียวแบบนั่นแหละ บีให้ข้างบนนี่ให้ข้างล่าง
เมื่อกี้ตกใจ
<laughs>
ตัวบุญบ้าง
ตัวเนี้ยคอยข่มอยู่เนี่ยชอบข่มเพื่อน
นี่ตัวนี้เขาจะกินมั่ง
ไม่ทันใจเลย งำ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  นี่กินหน้าเด็กอร่อยนะ ม้วนกลมๆได้มั้งตัวเนี้ย นั่นนั่น เฮ้ยตัวนี้ไม่เคยเห็น
แต่ก่อนเขาเอามาเลี้ยงแบบนี้
ตัวนี้ไม่เคยเห็น
มันชอบขูดเขาก็เลยเอามาเลี้ยง
เอาล้วงเอาเอง
แบบนี้ดีกว่าให้เขาหยิบเอา
อ๋อนี่เขามีหลายตัวแล้วเขาไม่เอาหรอก
มีสีดำมีสีดำ
อุ้ยโห
ให้
เต็มมือเลย
กงอื่น
เอาไปเป็น
นี่
เต็มมือเลย
กำเลย
เขาไม่กิน
กำเลย
ตรงนี้ที่จริงมันกรง
ลิงกระรอก
โอ้ย
แต่มัน
ตัวนี้น่ารัก
เห็นแล้ว
อ๋อกินน่ะนะ
กินกันดีจริง งาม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  ดูระวังระวังระวังลิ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 ง วิ่งกันตุบตับตุบตับตุบตับ นี่ก่อนกลับก็ล้างมือก่อนครับเพื่อความสะอาดคุณระวังลิงกันด้วยนะ ลิงอะ
ล้างอยู่
อยู่บนหลังคากระโดดใส่หัวตกใจเลย ก่อนกลับกินไอติมครับ ไอติมหนองโพ โอ้โหรสเยอะมาก มีทุเรียนด้วย
เอารสอะไรดี
กินกิน
มีเอารสอะไรลูก
มีอะไรบ้าง
บีมก็ช็อกโกแลตแน่นอน
มีช็อกโกแลตวานิลาสตรอเบอรี่
เอาวันนี้ล่ะ
ชาไทยวานิลา
ชาไทยนมวานิลา แม่กินอะไรดีเนาะ
อ้าวกิน อุ้ยน่ากินมากครับชาไทย
มาขูดน้ำแข็งก่อน ขูดน้ำแข็งเล่น
เอาลงที่พื้นลูกน้ำแข็ง
โอ้น่ากินมาก
เขียว
มันแข็งอะ ตักได้เปล่า อ่ะ อร่อยไหมนาวา โอ้ยของแม่นี่ยุบเร็วกว่าใครเลยอะแม่กินเร็ว